สวัสดีครับ
พร้อมกันเด้อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้กับช่องอร่อยนัวพบกับผมยุทธนะครับแล้วก็
ยายเตี้ยพาแซ่บเด้อค่ะเด้อ
มื้อนี้พากันมาแกะก้ามอีกระปูครับพี่น้องเนี่ย ก้ามอีกระปูครับที่กินกับตำข้าวปุ้นเนี่ยแกะแล้วแล้วก็สิกินเลยครับเดี๋ยวยุทธตำข้าวปุ้นกันเด้อมาครับพี่น้องมากินนำกันครับ ตำก่อน เอาเผ็ดไหม
เอาพอกินได้
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พอดี เยอะ
ตามลงลง ลงใส่ตา
นะครับ บ่มีไผถือกล้องให้ถ้าเฮ็ดเวียกกัน ใส่บักเลน ปูยังล่ะแม่รู้จักบ่ล่ะ พากันเห็นอยู่ตลาดนะครับอันก็เลยซื้อมา
ปูเนื้อ
มันปูเนื้อเดะเนาะ
เออที่เขามาขับผงกะหรี่
ปูมาจากทะเลพุ่นล่ะพี่น้องแล้วเพิ่นเอิ้นปูหยังปูเนื้อติ
อืม
ปูเนื้อกับปูเนื้อ
มื้อนี้บ่เผ็ดปานใดครับ กินหลายคนเดี๋ยวเพิ่นกินนำบ่ได้พู้นเดะ เพิ่นกินเผ็ดกว่าเจ้าของว่าติ
หาเพิ่นให้
ให้หาพริกว่ะ
หาพริก
บอกว่าให้ใส่หลายๆว่าติ ผงชูรสครับพี่น้อง มื้อนี้มุมกล้องก็อยู่มุมเดียวเด้อครับเดี๋ยวอยู่สิสลับไปสลับมาเอา ช้อนชาครึ่งก็ได้ครับพี่น้อง บ่ใส่ก็บ่คือเพราะว่า ตำบักหุ่งนี่ลางคนก็มักใส่อั่นผงชูรสหั้นนะครับ อยู่ก็ใส่คือกันล่ะวะ น้ำปลาแดก เดี๋ยวเอาน้ำปลาก่อนลืม น้ำปลา บักนาวครับ แต่เอามีดเจ้าของมาไปใส่ที่นี่
มะนาว
บักนาวยังนี่แม่
นาวบ้านเฮาตัวหั่น
นาเวอร์
นาวสีหวานเวอร์ตัวหั่น
นาวเวอร์ ใส่เปลือกนำแล้วเนาะค่อยแซ่บ
เออเฮาบ่ได้ฉีดยา
เดี๋ยวมันจะหอม
ในสวนเฮาบ่ได้ฉีดยาจักเทื่อ
ผู้ใดมักน้ำตาลก็ใส่น้ำตาลนะครับตำบักหุ่งนี่อยู่นำ แซ่บบ่แซ่บก็ปรุงเอารสเจ้าของนะครับคิดว่า
คนแก่อิ่มละ
มันแกะอืดน้ำลายแล้วติข้าวปุ้น
อืม กินไปความแก่ความ
เดี๋ยวใส่น้ำปลาแดกอีกหน่อยหนึ่ง อันนี้เป็นสูตรเข้มข้นครับ น้ำปลาแดกเพิ่นก็ได้ เสร็จแล้ว ใส่ปาก ครับพี่น้อง
โอ้ย
เสร็จแล้วมาเลย ไปห้องกินเลย มาเลยครับพี่น้องแล้วครับเนี่ยโอ้มากิน ตำข้าวปุ้นกับ ก้ามอีปูครับพากันแกะบางนึงนี่กำลังแกะกันแล้วแกะทั้งแกะทั้งกินเลยปะเนี่ย
มาเด้อพี่น้องมากินตำอีปู
ถึงมาเรารุดข้าวปุ้น
<laughs> มาตำข้าวปุ้นกับ ก้ามปูหนึ่ง
มาจัดการเลยแม่อ่ะ ถึงว่าถนัดให้เอามือ
ใส่
แสบๆเลยนี่มาลาคีโนกันได้มือนี่ ครับ เอาแม่ ผักกับนี่ครับ เอาได้รสเยอะได้
เคยมาตักเอาลูก
นี่ครับกามอีปู โอ้คนเลี้ยงไปอย่างดีต้องดีโลเอานี่ก็ได้ อุ้ยเข้าตา ตายของ แซ่บบ่ มาบ่หม่อมใส่มือแล้วเนี่ย
แม่น บ่คักคือมือดอกพี่น้องเอ้ย
ก้ามปู
ร่อนอยู่แกะง่ายอยู่
แกะง่ายดีเนาะ
อืม
น่ะ
ยังไงเตี้ย
ถึงบ่ล่ะ
ถึงถึงเยอะแกะกินแล้วดอก
แซ่บอยู่ เอาจิ้มลงเลยจิ้มลงมันนัวเลยเนี่ยว่า
อืม <laughs>
ขึ้นหน่อยเลย
มันรีบ
เนื้อปูหวาน
อืม
แซ่บอยู่พี่น้อง
ข้าวปุ้นกับเบิดละ
จิ้มจิ้มจิ้มแก้ว
ถามยังไง
ง่ายดีเนาะ
อืม
มันดีปูเนื้อเอาดิ
กินเนี่ยไปเอาไปผัดผงกะหรี่
มือครับ กินแล้วลูกอิ่มแล้ววะ
กินของมาก่อนอันนี้แล้วนะ
เดี๋ยวมื้อหน้ายายเตี้ยเลาสิชวนไปเฮ็ดแนวกินอยู่นำทุ่งนำนาซั้นเลาว่า ตอนนี้ข้าวกำลังเขียวกำลังงาม
ไปเบิ่งเขาหน้าไปงาม
บรรยากาศหน้าเนาะ
มันสิมีท้องฟ้า งามพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าก็ได้มื้อนี้ฝนมันก็สิไข้ๆได้จักหน่อยสองมื้อวันนี้ มันกำลังจืนอยู่พี่น้อง
เนี่ย แตงโม
แตงโม
หวานๆว่าติ
ลูกโตๆหวานๆเนาะ
แตงโมยายเตี้ย
ของเราล่ะ
อืม
ยาพาราคักๆแต่มันเรา
อืม
แซ่บอยู่ตำข้าวปุ้นตำเองแซ่บเอง
เอาครับเอาก้ามปูยายเตี้ยนะ
มันเราใส่ผงชูรสหลายวะเลยแซ่บ โอ้ยเตี้ยกินเก่งคือกันเด้อนี่ พากันอิ่มแล้วครับบัดนี้บัดสิพาพี่น้องย่างเลาะสวนเด้บัดนี้ อันนี้ผักสะเม็กครับพี่น้องกินกับหอยโอ้ยแซ่บปานหยังเดะนี่หอยเชอรี่ลาบหอยก้อยหอยจั่งซี้น่ะ
ก้อยหอยกินกับลาบ
ฝนตกใหม่ครับพี่น้องมันเลยโป่ง พู้นน่ะผักติ้ว
ผักติ้วนี่ตัดดูได้ให้งามพี่น้อง
แฮ่งตัดดู๋แฮ่งงามครับพี่น้อง
ได้กินเบิดปีเบิด
ผักติ้วผักติ้ว
ผักติ้วมนแม่นอยู่ไส
จะพาพี่น้องย่างเลาะกันครับ เบิ่งบักนาวดูแม่บักนาวใหญ่เราหล่นแล้วบ่
เบิ่งดู
อันนี้ก็สิมีต้นบักนาวนำเด้อครับ
มันกำลังใหญ่กำลังสิใหญ่โอ้นี่สุกแล้วตัวนี้
นี่ล่ะ เอาไปตำบักหุ่งตำข้าวปุ้นก็เอานำหมู่นี้ล่ะครับผม
เอาในสวนมันก็บ่ได้ฉีดยาพี่น้องกินอย่างปลอดภัยเลย มันบ่เกลี้ยงแม่นบ่
บ้านเราเอิ้นหมากอิหยังก่อนนี่แม่
บ้านเราเอิ้นบักเวอร์
เออหล่นเด้อน่ะหล่นเด้อน่ะ
บักเวอร์เห็นบ่หน่วยใหญ่ใหญ่พี่น้อง
บักนาวใหญ่ครับ
งามใหญ่ ภาษาไทยเพิ่นสิเอิ้นบักเลมอนเลมอนบัก
โอ้เพี้ยใหญ่กว่ามืออยู่เดะครับ โอ้ยุงยุงกัดแขน
พุ่นน่ะกำลังหลายหน่วยอยู่
บักนาวมะนาว
มะนาวสีหวานเวอร์อันนี้บักนาวสีนี่
จะมีมะม่วง ต้นบักม่วงบักกล้วยบัก นาวไปซั้นล่ะครับพี่น้องต้นอะโวคาโดก็ปลูกไว้หลายอยู่ครับ โอ้เหี้ย พากันเบิ่งช่วยกันนี่ล่ะครับปลูกไว้แล้วก็ได้
คนละพันธุ์นี่กับอันนี้เราเบิ่งหนึ่งนี่ คนละพันธุ์สายคนละสายพันธุ์ ต้นให้งามพี่น้อง
ไส
โอ้บ่เห็นบึดเดียวนึงน่ะเนาะ ใหญ่หลายตัวเด้ บ่ได้เข้ามาแค่อาทิตย์เห็นบ่
ใหญ่แล้ว
ใหญ่แล้ว
มาเด้อพี่น้องมาเอาไปแบ่งกันคนละหน่วยสองหน่วย
เห็นแล้วนี่ก็สิสุกแล้ว โอ้ใหญ่ไวมันถูกฝน
หมากละมุดหมากละมุด
บักละมุด ปีนี้บ่เป็นหลายเนาะละมุดเนาะ บ่หลาย
เงาะ เงาะ เงาะยังเหลืออยู่ครับ เหลือพอได้กินอยู่หน่วยสองหน่วย นี่แดงละ โอ้ เหี่ย เหี่ยสอง
เอาคลิปนี้บ่มีหยังดอกพี่น้องบ่มีหยังหลายดอกพากันมากินข้าวซุ่มกันแล้วก็พาพี่น้องเลาะเบิ่งสวน
<laughs>
เดี๋ยวโอกาสดีๆยายสิพาไปเฮ็ดกินอยู่นาเด้อ
แม่นแม่นครับ
พากันไปกินอยู่นาโอกาสดีๆเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวนี้ฝนมันก็ตกเซามันยังจืนอยู่พี่น้อง
เดี๋ยวให้หน้าเซาจืนเราสิพาพี่น้องไป
มันแห้ง
เฮ็ดแนวกินอยู่นาครับเขาได้บรรยากาศ
จ้าจ้าจ้า
มื้อนี้ก็ถ่ายคลิปแบบว่า นั่งกินนั่งคุยกันซื่อๆครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เข้ามาเบิ่งคลิปให้อยู่กับแม่
ค่ะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณที่บ่ลืมกันครับผมอยู่ที่แม่อวยพรให้คือเก่าครับ
ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อที่บ่ลืมเด็กน้อยกับผู้เฒ่ายายก็สิว่าพี่น้องเฮาให้โชคดีอิหยังก็บ่ถูสู่โชคดีโชคดีมีความสุขอยู่ดีกินดีมีความสุขบ่เจ็บบ่จนหายเจ็บหายป่วยไปไสมาไสก็ให้มีผู้ซอยเหลือเฮา ไปไสมาไสก็โชคดีโชคดีสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งยายกับลูก บ่ลืมผู้เฒ่ากับเด็กน้อย ขอบคุณหลายๆอีหลีขอบคุณจากใจจริงขอบคุณพี่น้องเฮาเบิดสุขุสุคนยายดีใจหลายขอบคุณหลายๆโชคดีสุขุสุคนเด้อค่ะเด้อ
<laughs> แม่นครับ ครับผม
ขอบคุณเด้อที่มาเบิ่งยายขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อย่าลืมกันเด้ออย่าลืมผู้เฒ่าเด้อ <laughs>
อย่าลืมเด็กน้อยเด้อ